ครับ
โอ้
ผมขายตั้งแต่เข้าปทุมรัฐมาปี 4 41 42 รัฐแถวหน้าตลาดนั่นผมกันครับ
โอ้ ครับผม
ผม เริ่มขายปีพ.ศ. 2521
โอ้ผมเกิดพอดีแล้วนะผมเกิด 22
แม่นตอนผมออกจากทหารผมก็เศร้ามาเลยผม
บ่ อ
เป็นทหารืปี
ม โอ
14เป็นคนละครั้บคนขับรถครับ
บ่ ครับผม
ขนส่งร้อยบริการ
โอ้ ปาดอันปี21 นี่
สมัยแต่ก่อนนี่เราน่าใส่หลายบริกินนอดเขา
เคยเป็น
บ่คือคู่มือบ่คือคู่มือเลย
คือสมือนี่โอ้เนาะ
คู่มือสนุกกินเขากินน้ำแต่ยืนเดือน2,000เดือนสมัย
ครับผม โอ้ผมเชื่ออยู่ คือจังอันป๋าบอกผมว่าอันตอน21ผมเกิดตอน20เนาะ
ครับ
ผมก็ปีหนึ่งนั่นละผมก็48ปีผมก็ได้
ปีเขาประท้วงนี่ล่ะปี14 ตุลาเขางาน
โอ้ ครับผม
ตอนนั้นท่านมีโทรทัศน์
อืม
ว่าเงินเดือนเหลือเด้ก็พอกำลังโมแพงแต่กี้
ครับแม่นแม่นคือมือของแพงเนาะ
ประตู ตัวละ50 ตังค์เก่งหนึ่งตัวใหญ่
ครับผมโอ้แม่นแม่นแม่น
แมนมักพริกมาขอให้ร่วมกันอีก4 บาท 5 บาท
โอ
ทั้งผักทั้งหยังเราซื้อตลาดร่วมกัน
้ แม่นแม่น ครับโอ้สมัยผมไปโรงเรียนเนาะผมเกิดพ.ศ. 20เนาะผมก็
ขั้นเงินหูสตางค์เงินสตางค์เงินเป็นหู
โอ้ลุงท่านบ่โอ้ผมบ่ทันเลยเนาะผมบ่ทัน
ตอนนั้น ผมเกิดพ.ศ. ไอ้แต่ไอ้98ตอนนั้นเริ่มมี
อื มแม่นแม่นท่าน
เรื่องหูสตางค์
ผมบ่เห็นดอกผมท่านได้สลึง50 ตังค์
แมน สลึง50 ตังค์ก็มาเรื่อยๆไปขายไอติมได้สลึง
ผมท่านสลึง50 ตังค์ ครับแล้วก็
จะรับไอติมไปขายทำไม
ห้วย ผมไปโรงเรียนเทศบาลเนาะผมอยู่น่ะแล้วก็ผมได้เงินไปได้3 บาทสมัยก่อนน่ะ
ท่าน ไอติมอันไอ้ไหวบ่อัน เขาเอาไหว
บ่ทันครับผมทันไอติมหาเครื่อง
อะไร
ไอติมทัวน่ะ
ไปจุ่มลังมาจังบาท
ผมทัน แม่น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 โอ้แต่ก่อนลูกศิษย์ผมเรียนเทศบาลเนาะ
อันคู่ละบาท โอ้ที่กี่ลูกชิ้น สามไม้
50 ตังค์
50 ตังค์
50ตังค์เออสลึงนี่ผมยังทัน
50 ตังค์ขึ้นมาเรื่อยๆกูมือเดี๋ยวแพงขึ้นแพง
ว่าแต่ก่อนว่าเป็นไงนี่อันงานศพนั่นผมดีใจเด้เพราะว่าได้แจกกระพึกเนาะไปเออไปนั่นนี่
แน่น เดี๋ยวนี้ ห่อ100 ห่อละ100ขายได้กำไรแค่25
โอ้ย
บาท
แม่นแม่น
ได้กินได้ครึ่งนึงนี่ลูกชิ้น
ครับผม
ขายสักกี่
เดี๋ยวโอ้เข้าใจอยู่ครับนี่
มันไม่ง่ายไม่ขายของ
แม่นแม่นแม่น
บัตรทั้งค่าแก๊สทั้งนั้นทั้งนี้แต่ละ
โอ้ยสมมุติของแพงเนาะลุงเนาะ
มีแก๊สถึง200 280
พูด พูดเนาะนี่บ่
ครับใส่ประมาณ 2 มื้อ
ขนาดถังหน่อยนี่
ครับ200 280 ทั้งไง
เออถังใหญ่มัน400 เนาะ
ทั้งไง 400กว่า 460
แม่น โอ้สมัยผมตะกี้นี่
ถ้าไปนอกเมืองก็แพงขึ้นในบัตร
<laughs>
แก๊สนี่ไปนอกเมืองว่ากี่ราคาหนึ่งเด้
แม่นแม่นครับลุง โอ้เนาะ
ขายของแต่ไปเป็นหนี้รายวันแห้งหนักได้ระวัง
แม่นแม่นแม่น
เป็นหนี้รายวันก็ไม่คิดว่า
โอ้แต่ว่า ครับผมครับผม
พ่อบอก
ครับ ครับครับ
แต่เป็นหนี้รายวัน อยู่บ่รอด
ครับผม
ครับเช่าเงินหนาบ้านเขาขายกับบ่รอด
โอ้บ่รอดเลยเนาะมาคือลุงนี่สบายแล้วผมว่า
ผมมาไปเรื่อยเริ่มแรกผมก็จอดแถวบลักแถวบ้านก่อน
ครับผมบ้านลุงอยู่แถวใดนี่
แถว แถวไอ้พระโลลังฤทธิ์ตรงขามพระโลลังฤทธิ์ตร้งซ
โอ โอเคโอเคโอเค
อยตรงขามเลย
ครับผม
ถือไว้ก่อนครับเดี๋ยว
ครับผม ขอบคุณครับดีที่เราใส่ท่วงลุงขาดทุนนี่เนาะโอ้ยยังวะ
ครับ
ครับผมเอาลูกจับเอาลูกนี่
ไม่เคยทำไม่เคยอะไรเป็นไง จบมา
เอาลูกอ่ะไปถือเอาลูก
ไปถือเอาไป
ลูกชิ้นเรา กินกัน
เราเป็นอะไรพูดมานะ พอดีตอนนั้นเขาเป็นไง ผมทับ เอาไปหาอย่าง
ช่วงนี้ เก็บไปเลยได้ไปหน่อยเว้ย
เอาพอ
ไปไหนเอาเงินทอนก่อน
2 3
โอ้ตี 3ตี 4เป็น
800 800ครับอยู่นี้
ครับผม800ครับ
ยังไม่พอ
ขับเองไหมล่ะ
โอเคครับ
ชนไหมล่ะ แล้วก็มีครับ
45
เอาพ่อ
อีก45ครับโอเคครับครับ
ขอบคุณครับเฮงปังนะลุงเด้อ
ครับขอบคุณ
มันลุงครับผม ไป
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับ ผมขายอยู่ดีจนสอดแจ้งนะบางเทียก็ตีห้า
เป็นบอกโอ้ตั้งแต่ลุงขายตั้งแต่พ่อยังไม่เกิดนะนี่
จริงบ่
บางเทียก็ตีห้า
กี่ปีครับเนี่ยลุง
ลุงทำ
ถ้า
ไข่
เอ้า
ผมมีคนก็ไปคือกันนะ
พ่อเกิดปี20เนาะอันลุงขายปี221เนาะ เอาไม่เป็นไรลูก ไม่ไป ขอบคุณลุง มันลุงเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุง